Firefly E12R Firefly E12R นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ที่มีแสงที่แรงมาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ซื้อจากน้องธนกรนะครับ ก็จะมีราคาจำหน่าย ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 หรือ 3,000 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นไฟฉายที่มีแสงแรงนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ แสงสูงสุดนะครับใน LED บางเวอร์ชันนะครับ ก็อยู่ที่ 12,000 ลูเมนเลย ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 21700 18650 แล้วก็ 20700 นะครับ ได้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็น 217 เนี่ย ควรจะเป็นรุ่นที่มีวงจรป้องกัน แล้วก็สั้นสักหน่อยตัวสั้นๆนะ เป็นหัวนูนนะครับ น่าจะดี หรือว่าหัวแบนก็ได้นะครับ เพราะหัวแบนมันก้อนไม่ยาว กล่องก็จะเป็นลักษณะมีรายละเอียดบอกไว้มีรูปไฟฉายนะครับ ซึ่ง Firefly เมื่อก่อนจะเป็นกล่องกระดาษครับ สีน้ำตาล ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีรายละเอียดของ runtime นะครับ แล้วก็ output ต่างๆนะครับ บอกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถ pause วิดีโอเพื่อเอาไว้ดูเป็นข้อมูลได้นะครับ ตรงนี้ โอเค คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับ เปิดกล่องมามันจะเป็นปลอกสไลด์อย่างเงี้ยนะครับ เราสไลด์ปลอกออกมาแล้ว จะเจอกับตัวกล่องกระดาษแข็งข้างในอีกทีนึง แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ Firefly แปลว่าหิ่งห้อยนะครับ Y เป็น I แล้วเติม ES ก็คือหิ่งห้อยหลายตัวนั่นเองนะครับ เปิดมาข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นอะไหล่นะครับ ซึ่งจะมีเป็น Pocket Clip แล้วก็จะมี Spare O-ring นะครับ ให้มา 3 rings เลย มีสายคล้องมือสีดำๆ อันนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย เป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้น่าจะเป็น grease นะครับสำหรับหล่อลื่น ซึ่งก็ให้มาเป็นตลับเลยนะครับ ให้มาเยอะอยู่เหมือนกัน เป็นแบบแบ่งออกมานะครับ ซึ่งก็บางคนก็ใช้ บางคนก็ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับดูแล O-ring นะครับ หล่อลื่น O-ring ไม่ให้เกิดอาการแตกกรอบเสียหายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น spacer หรือเป็นตัวรองแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่นะครับ 21770 นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีความยาวนะครับมากกว่าตัวแบตเตอรี่ 21700 เพราะว่า 770น่ะมันมากกว่าอีกนะครับ มากกว่าอีกตั้ง 70มิลลิเมตรอ่ะ ค่อนข้างยาวนะ เขาบอกว่าให้เอาฝาท้ายที่เป็นสปริงนะครับออก แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแทนนะครับ น่าจะต่อท่อยาวได้มั้งคิดว่านะ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาบ้าง เพราะตอนนี้คือมันมีให้มาแค่นี้นะครับ แค่ตัวไฟฉายกับคลิปที่มีในกล่องแค่นี้นะครับสำหรับคู่มือก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ คู่มือผมไปวางไว้ตรงไหนแล้วแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ คู่มือนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นพับแบบนี้ ข้างในก็จะมีทั้งภาษาจีนนะครับ เป็นไดอะแกรมบอก แล้วก็ด้านนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยไฟฉายตัวนี้จะมีAnduril นะครับ เป็น UI ซึ่งค่อนข้างที่จะซับซ้อนในการปรับค่าต่างๆนะครับ setup ต่างๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดู UI เนี่ย เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดกลางๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมาก ก็จะมีลักษณะหัวค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็ตัวก็จะเล็กกว่าหัวนิดนึง ขนาดอยู่ในมือก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใช้งานสะดวกนะครับ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักที่ไม่มากด้วยนะครับ ส่วนโครงสร้างของไฟฉายตัวนี้นะครับ ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize นะครับ ในส่วน body ส่วนหัว แล้วก็ส่วนท่อ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ แต่ว่าส่วน bezel หรือส่วนกระบอกด้านหน้านะครับ ก็จะทำด้วย stainless steel นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีการทำงานนะครับ ผลิตออกมาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เงาวับเลยนะครับ เหมือนโครเมียมเลยนะครับ เห็นไหมครับ เงาวับเลย ส่วนสวิตช์ก็เป็น stainless steel เหมือนกัน มีไฟบอก indicator บอกตรงกลางด้วยนะครับ เป็นสวิตช์โลหะนูนขึ้นมา แต่ว่าก็ยังอยู่ในลักษณะที่ถูกป้องกันโดยการออกแบบดีไซน์ให้อยู่ด้านข้างและจมอยู่บริเวณ notch ตรงนี้ทำให้ไม่สามารถที่จะไปวางแล้วมันกระแทกหรือไปกดโดนอย่างง่ายๆนะครับ มันก็ดีตรงนี้แหละนะครับ ส่วนหัวนะครับจะเห็นว่าด้านหน้ามี LED เป็นลักษณะเป็น Total Internal Reflection Lens นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า TIR Lens นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นหลุมเล็กๆๆเหมือนหลุมขนมครกนะครับ อยู่กระจายอยู่ทั่วเลย ซึ่งอันนี้จะมี LED อยู่ทั้งหมด 12 LED นะครับ emitter 12 อันนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามารีวิววันนี้เป็น Luminous SST 20 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 20 Natural White นะครับ น่าจะอย่างนั้นแหละนะครับ ซึ่งก็จะมี แสงออกไปทางเหลืองๆ อุ่นๆ หน่อยนะครับ ไม่ใช่แสงขาวสังเกตดูว่าตัว emitter ข้างในก็จะเหลืองๆ แล้วนะครับ ซึ่งเลนส์พวกนี้ทำด้วยโพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็นพลาสติกที่มีความทนทานต่อการใช้งานความร้อนความชื้นนะครับ การกระแทกรอยขีดข่วน ได้ค่อนข้างดี ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนะครับ ซึ่งจะมีการปิดทับตัว TIR lens ข้างในอีกทีหนึ่ง บริเวณช่องว่างระหว่าง gap นะครับของตัว TIR lens ข้างในนี้นะครับ ก็จะใช้ LED auxiliary หรือ LED เสริมนะครับ ฝังกระจายอยู่ทั่ว ๆ เลยข้างในทำให้ไฟฉายตัวนี้มีการใช้งานเป็นสีนะครับ เป็นสีแสงเสริมนะครับ โดยใช้งานแบบระยะใกล้ๆส่องใกล้ๆ แล้วก็เปลี่ยนได้หลายสีด้วยนะครับ ในตัวเดียวสามารถจะเปลี่ยนเป็นสีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองม่วงอะไรเงี้ยนะครับ สีฟ้าสีอะไรได้ด้วย มันก็เท่มากเลยนะครับ แล้วก็แสงหลักก็จะออกบานๆหน่อย ส่วนข้างของสวิตช์ก็จะมีร่องระบายความร้อนนะครับ ค่อนข้างลึก แล้วก็ตรงข้ามมันกับปุ่มสวิตช์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชื่อรุ่น E12 ไม่มีวงเล็บ R นะครับ มีจุกยางปิดนะครับ ซึ่งจุกยางนี้ถูก ออกแบบมาให้ป้องกัน USB Type C port นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างคอไฟฉายอีกฝั่งหนึ่งป้องกันน้ำและฝุ่นละอองนะครับ อันนี้น่าจะเป็น IPX 7 หรือว่า 6 ไม่แน่ใจนะครับ ในคู่มือ เหมือนจะไม่ได้บอกไว้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดว่าอันนี้เป็นสเปคอะไร แต่ว่า ก็ป้องกันฝุ่นละอองได้ประมาณหนึ่งนะครับ มี serial number อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวท่อนะครับนี้ชื่อยี่ห้อ Firefly นะครับ ตัวท่อจะออกแบบเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนูนนะครับ ทรงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนูนๆขึ้นมา แล้วก็คลิปเป็น stainless steel ขนาดใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะครับ tension ก็ค่อนข้างที่จะมีประมาณนึงไม่ได้แข็งมากเหมือนหลาย ๆ ยี่ห้อ แต่ก็ไม่ได้อ่อนมากนะครับ การคืนตัวก็ดี การถอดคลิปนี้ต้องถอดด้วยการหมุนฝาท้ายนะครับออกแล้วก็เอาคลิปนี้ออกนะครับ บริเวณฝาท้ายจะมีO-ring ติดตั้งมาแล้วเกลียวท้ายเป็นเกลียว square แบบเปลือยเนื้ออลูมิเนียม สามารถจะ lockout ด้วย mechanic lockout ด้วยกลไกนะครับ คือไม่ให้แบตเตอรี่ลั่นหรือไฟฉายลั่นด้วยการคลายหัวนะครับ รุ่นนี้คลายฝาท้ายไม่ได้นะครับ ก็ต้องคลายหัวเท่านั้น แต่ตัวนี้มีปัญหาคือฝาท้ายมันหมุนไม่ออกนะครับ มันติด แล้วตรงบริเวณฝาท้ายข้างในจะมี แม่เหล็กด้วยนะครับ สามารถที่จะใช้งานเป็น นะครับ ดูดติดกับโลหะอย่างเช่นผนังหรือว่าตู้เอกสารแม้กระทั่งตัวถังรถนะครับ เป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วย แม่เหล็กค่อนข้างแรงนะครับ ดูดแรงเลยนะครับ อยู่ข้างในฝาด้านในนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ถอด ฝาท้ายออกมาไม่ได้มันติดนะครับ มันติดเกลียว ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมนะครับ คราวนี้เราลองมาดู UI การใช้งานแล้วก็ดูการใช้งานแบบการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากจริง ๆ มันถอดฝาท้ายใส่แบตเตอรี่นะ แต่ตัวนี้ถอดฝาไม่ได้นะครับ มันติด ก็เลยต้องถอดเปลี่ยนทางหัวนะครับ จะเห็นว่าข้างในจะมีสปริงนะครับ เป็นสปริงสีขาวๆแล้วทำบายพาสให้กระแสไฟ ไหลผ่านแล้วก็ทนความร้อนมากขึ้นจากเดิมนะครับ จากเดิมเพราะว่ามันใช้แสงสว่างสูงสุดตั้ง 12,000 ลูเมนแต่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้จะมีบอร์ด ของ Firefly Light เองเลยนะครับ แล้วก็จะมีO-ring ติดตั้งสีแดงมามีเกลียว แล้วก็ท่อค่อนข้างหนา ข้างในมีสปริงโหลดด้วย คราวนี้เราลองใช้งานผมลองใช้แบตเตอรี่ 21700 นะครับ หัวนูนนะครับ มีวงจรด้วยนะ อันนี้น่าจะแถมมากับ Jet Beam นะครับ ที่เป็นเลเซอร์นะครับ ก็จะดูว่ามี test ดูว่ามันจมลงไปอย่างนี้ไหมนะครับ หรือว่าจะลองใช้กับ นะครับเป็น Jet Beam อีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะ ตัวนี้จะสั้นกว่าหน่อยนึงนะครับลองตัวนี้ดีกว่านะครับ ชัวร์กว่า เพราะว่ามันใส่ได้แน่นอนนะครับ ลองกดดู ถ้าจมอย่างนี้ก็โอเคนะครับ จมขอบ ทันทีนะครับที่ไฟฉายสัมผัสกันกับ contact นะครับ ก็จะเกิด มีแสงวาบขึ้นมาที่หน้าทันที เดี๋ยวลองดูเนาะ นะครับ แบบนี้นะครับทำให้เราทราบว่าตอนนี้แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ ไฟฉายพร้อมใช้งานแล้วนะ เพียงแต่ต้องขันตัว ฝาหรือว่าตัวหัวไฟฉายกลับเข้าไปให้สุดนะครับ เราสวิตช์รุ่นนี้ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือคลิกเปิดคลิกปิดนะครับ มีการ setup Anduril เนี่ยหลายๆคนก็จะทราบดีอยู่แล้วว่า Anduril มันจะเป็น UI ที่ใช้กันหลายยี่ห้อนะครับ ค่อนข้างที่จะสังเกตว่าจะมีO-ring ติดอยู่ตรงนี้นะครับ มันหมุนไม่เข้าแล้วนะครับ หมุนออกก็ไม่ได้ หมุนเข้ามันติด เดี๋ยวผมต้องส่งไปเคลมนะครับท่อแต่มันมีรอยแล้วนะครับ รอยถลอกตรงนี้ นะครับ ก็การใช้งาน UI นะครับ พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เปิดปิดก็คือคลิกเปิด คลิกปิดนะครับ เปิดปิดด้วยการคลิก 1 ครั้ง แล้วคลิกอีกครั้งก็ปิดหลังจากที่ไฟเปิดแล้ว มีการปรับความสว่างนะครับ ด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ จะมีการปรับเลื่อน 2 แบบก็คือแบบแรกจะเป็นแบบ step ก็คือเป็นลำดับขั้นคือจะเปิดตั้งแต่ต่ำไปสูงสุดและสูงมาต่ำสุดนะครับ เป็นขั้นนะครับ เปิดไฟขึ้นมาแสงจะบานๆหน่อยนี่เป็นออกส้มๆเลยนะครับ ปรับแสงก็กดสวิตช์ค้างนะครับ ขึ้นไปถึงสูงสุดแล้วก็กระพริบนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด High นะครับ แล้วก็ปิดไปเปิดมาก็จะมี Memory จดจำแสงล่าสุดที่เราใช้งานว่าเราจำระดับแสงอะไรไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะปรับลดความสว่างก็กดสวิตช์ค้างเหมือนกันนะครับ ตอนที่ไฟเปิดแล้วนะ ไฟก็จะลดระดับลงเหลือต่ำสุด เกือบจะต่ำสุดนะ แต่เป็นระดับ low ธรรมดานะครับ ส่วนการเรียก moonlight นะครับ หรือว่าโหมดต่ำมากๆ โหมดหิ่งห้อย โหมดแสงจันทร์นะกดได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างตอนที่ไฟปิดอยู่สักครู่ ไฟติดขึ้นมาแล้วปล่อยมือนะครับ นี่เป็นระดับต่ำมากๆนะครับ ซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ลูเมนถึง 10 ลูเมนได้มั้งประมาณนะครับ ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าใน ตารางด้านหลังนะครับ อันนี้จะบอกไว้ว่า ต่ำสุด moon นะครับ 10 ลูเมนนะครับ อย่างที่คาดไว้ด้วยจริงๆนะครับ แล้วก็ low ที่ 100 ลูเมนนะครับ medium 450 ลูเมน medium ขึ้นไปอีกเป็น 1,200 แล้วก็ high เป็น 2,580 ส่วนเทอร์โบนะครับ 12,000 ลูเมนนะครับ ก็สว่างแล้วก็ร้อนจัดเลยนะครับ ต้องระวังในการใช้งาน ส่วน runtime นะครับ โหมด เทอร์โบนะครับ ใช้ได้ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วมันจะ drop ความสว่างลงป้องกันอันตรายจากการลวกแล้วก็การเกิด เขาเรียกอุบัติเหตุจากการทำให้วงจรพังนะครับ ระเบิดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ส่วน High ใช้ได้ 10 นาทีนะครับ แล้วก็จะ drop ลงนะครับ ใช้ได้อีก 130 นาทีต่อเนื่อง Medium นะครับ 1,200 ลูเมนใช้ได้ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ Medium 2 ที่ 450 ลูเมนเนี่ย 7 ชั่วโมงครึ่ง Low 100 ลูเมน 37 ชั่วโมง Moonlight 10 ลูเมน 268 ชั่วโมง นานมากเลยนะครับ 268 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็แสงนะครับ ตัวนี้มีแสงที่ไปได้ไกลนะครับ ระยะถึง 400 เมตรนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายสายพุ่งจัดอะไรนะครับ แต่ว่าตัวไฟฉายเองก็ออกแบบให้เป็นไฟฉายบานกระจายมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีกดพื้นฐานนะครับ เปิดปิดคลิกเปิดปิด Moonlight กดค้างนะ ไฟติดขึ้นมาปล่อยมือ กดค้างอีกก็จะเป็นการข้ามโหมด Moonlight ไปถึงสูงสุดแล้วมันจะหยุดนะครับ ปล่อยมือแล้วกดอีกก็จะกลับมานะฮะ อันนี้เป็นการเข้าโหมดธรรมดานะครับ คราวนี้โหมดเทอร์โบนะครับ ก็คือเปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็ตามนะ from on หรือ off ก็ตาม กด double tap หรือ double click นะครับ ไฟจะไปเทอร์โบ12,000ลูเมนเลยสว่างมากเลยนะครับ หรือว่าเปิดอยู่แล้วจะเข้าเทอร์โบก็ได้ ก็จะเป็น 12,000นะกลับมาก็จะเป็นระดับที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ สมมุติผมเปิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นระดับก่อนหน้าที่ก่อนจะกด double click กด 3 คลิกนะครับ from off นะครับ 1 2 3 อันนี้จะเป็นการเช็คอุณหภูมินะครับ เป็นการตั้งค่า cut off นะครับต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพยายามไม่ไปเน้นอะไรมันเยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆ คือ UI นี้จริงๆ มันควรจะตัดออกได้แล้วนะ 3 คลิก from off นะครับ น่าจะเป็น strobe หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ แต่เขามาเป็นเช็คอุณหภูมิอะไร ซึ่งจริงๆ พวกเช็คอุณหภูมิเนี่ยบอกตรงด้านหน้าก็ได้ บอกตรงสวิตช์ก็ได้นะครับ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ 4 คลิกนะครับ เป็น Electronic Lockout นะครับ 1 2 3 4 ไฟจะ blink ขึ้นมาแบบลักษณะตะเกียนะครับ แล้วตลอดเวลาที่เราล็อกอยู่นะครับ ไฟ auxiliary หรือไฟเสริมนะครับ จะกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้เบาแล้วก็แรงแล้วสลับสีกันไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราทราบถึงว่าตอนนี้แบตเตอรี่มีไฟนะครับ มีพลังงาน มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในไฟฉาย ไฟฉายไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่ามันล็อกอยู่นะครับ แล้วเรากดสวิตช์แต่ละครั้งก็ไม่สามารถที่จะเปิดไฟถาวรได้ แล้วจะเปิดได้เฉพาะโหมดต่ำๆเท่านั้นนะครับ น่าจะ 10 ลูเมนอะไรประมาณนี้นะครับ จะออกจากโหมดนี้ต้องกด 4 คลิกเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 จะเป็นการออกจากโหมด Lockout คือเป็น Unlock นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ คราวนี้ 5 คลิกนะครับ โหมดนี้จำเป็นต้องตั้งความสว่างแสงค่อนข้างสูงๆไว้นะครับ เพราะถ้าตั้งระดับต่ำมากเนี่ย เวลาเปิดมาก็จะอยู่ที่ระดับต่ำ โหมดนี้เรียกว่า tactical momentary นะครับ กด 5 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 blink เหมือนกัน ทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์ค้างไว้ ไฟจะติดที่ระดับใดระดับหนึ่ง ระดับเดียวนะครับ ตลอดเวลาเราปล่อยสวิตช์เมื่อไหร่ไฟจะดับทันทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ใครชื่นชอบนะ ถ้าบางคนจะชอบใช้ strobe ก็ตั้ง strobe ไว้ บางคนชอบใช้แรงๆเลยเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโหมด high ก็ตั้ง high ไว้แล้วกด 1 2 3 4 5 from off นะครับ มันก็จะเป็น momentary on แบบ ชั่วคราวนะแต่ติดปล่อยดับนะ เหมือนไฟฉายยุทธวิธีเลย ซึ่งอันนี้ผมชอบนะ บางคนใช้แบบไฟฉายสวิตช์คอข้างแล้วบอกเอ้ยมันทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย ซึ่ง Anduril มันทำได้ตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงทำได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการออกจากโหมดนี้นะครับ โหมด momentary on เนี่ยต้อง disconnect คือถอดแบตเตอรี่ออกหรือว่าคลายหัวนะครับ ไฟฉายออกอย่างนี้นะครับ ให้ไฟไม่ทำงานแล้วขันกลับเข้าไป คราวนี้ไฟฉายก็จะออกจากโหมด momentary on นะครับ ซึ่ง momentary on ที่ผมบอกไปแล้วก็คือจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าตั้งระดับต่ำๆไว้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก มันใช้ ยุทธวิธีมันเบาแค่นี้นะครับอ่ะ1 2 3 4 5อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยยุทธวิธีมันแรงแค่นี้นะครับ มันมีระดับเดียวแล้วมันเปิด แรงกว่านี้ไม่ได้แล้วเลื่อนโหมดไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ออกได้ด้วยการคลายนะครับ แล้วกลับมาใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งให้มันสูงๆหน่อยก็ได้แบบเนี้ย สมมตินะสมมติ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปก่อนแล้วกด 1 2 3 4 5 นี่นะครับ แตะสวิตช์ติดแรงเลยแรงอย่างเดียวนะครับ เปิดเปิดปิดปิดอย่างนี้ ซึ่งก็ดีนะครับ คราวนี้จะมีโหมดอะไรอีกครับ 6 คลิกนะครับ 6 คลิกจะเป็นการปิดเปิดอะไร เดิมจะเป็นการปิดเปิด ปิดเปิด Muggle Mode นะครับ แต่ว่า Anduril version 2 ไม่มี Muggle Mode แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรทั้งนั้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็กลายเป็น 7 แทนนะครับ 7 ก็จะเป็นการ ปรับเปิดปิด auxiliary ซึ่งในวิดีโอนี้ตอนนี้นะครับ auxiliary off นะครับ ปิด auxiliary คือไม่มี auxiliary นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเปิดปิด auxiliary นะครับ มันจะต้องไปเกี่ยวกันกับการเปิด advanced mode อีกนะครับ ซึ่ง advanced mode ก็จะมีวิธีกดอีก เดี๋ยวผมลองกด 7 คลิกดูเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 มีอะไรไหม นะครับ นี่เป็น auxiliary แบบ low นะครับ สังเกตดูว่าจะมีแสง อยู่ทั้งหมดนะครับ 6 อันนะครับ แบบเบาๆ แล้วเปลี่ยนสี นิดๆ หน่อยๆ นะครับ น้อยๆ นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าผมต้องการที่จะเปลี่ยนอีกนะครับ ก็กด 7 อีก 1 2 3 4 5 6 7 blink อีก คราวนี้แสงจะแรงขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแสง auxiliary ที่แรงขึ้นนะครับ แต่เป็นแรงขึ้นแบบเปลี่ยนสีไปเองอัตโนมัติเรื่อยๆนะครับ จะมีทั้งหมด 6 หรือ 7 สีนี่แหละนะครับ อันนี้สีฟ้า น้ำเงินนะครับ ชมพูหรือว่าม่วงนะครับ แดงนะครับ แดงส้ม อันนี้เหลืองหรือเขียวไม่รู้เหลืองแหละในนี้เขียวนะครับแล้วก็กลับมาสีฟ้าอีกนะครับ ก็จะมีประมาณ 6 สีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแสงที่ถ้าเต้นๆนะครับ บางคนชอบนี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ถ้าปิดไฟก็จะเห็นว่าโหมด High ของ Auxiliary ที่เปลี่ยนสีอยู่ตลอดนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาที่ไฟฉายปิดอยู่แต่เปิดเมื่อไหร่นะครับ แสงนี้ก็จะหายไปนะครับ จะเหลือแต่แสงหลักนะครับ กดปิดมันถึงจะมีแสงพวกนี้ขึ้นมา บางคนก็ชอบแบบนี้นะครับ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เราใช้งานบางทีเราไม่ชอบนะครับ เราปิดก็ได้นะครับ กด 7 เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มันจะ blink ขึ้นมาแบบนี้ คราวนี้ก็เป็นการเปิดแบบสลับสีแต่แบบแรงและเบาสลับแรงเห็นไหมนะครับเบาก่อนแล้วก็แรง แล้วเบาแล้วก็แรงเนี่ยเขาก็จะกระพริบสลับกันไปอย่างนี้ บางคนก็ชอบอย่างนี้ หรือจะเปลี่ยนอีกก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้คือปิดเลยไม่ใช้เลยนะครับ บางคนไม่ชอบรำคาญมันกระพริบกลางคืนตั้งที่หัวเตียงอย่างเงี้ยหรือว่าพกพามันกระพริบอยู่ตลอดไม่โอเคนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วจะมีวิธีเปลี่ยนอีกนะครับ เปลี่ยนให้เป็นติดเป็นสีเดียวค้างเลยก็ได้นะครับ ด้วยวิธีการกด 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่ 7 กดค้างแล้วมันจะวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ1 2 3 4 5 6 7ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7นี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แสดงว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นโหมดที่แสงไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นแดงค้างเนาะเดี๋ยวผมลองใหม่ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ อันนี้เป็นแดงแล้ว คือถ้าเป็นโหมดเบามันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้เป็นแดงตลอดแล้ว ไม่กระพริบไม่เปลี่ยนสีเห็นไหมนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีอีกลองดู กด 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่ 7 กดค้าง แล้วค้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีที่ต้องการแล้วปล่อยมือ มันจะจำอยู่สีนั้นนะครับ ลองดูเนาะ1 2 3 4 5 6 7 นี่เหลือง เขียว ฟ้า น้ำเงิน ชมพู ขาว อันนี้เป็นกระพริบเต้นนะครับ อันนี้เป็นสลับสี เนี่ยเอาสีอะไรก็ปล่อย สมมุติเอาสีฟ้าแล้วกันผมปล่อยมือน่ะมันก็จะจำอยู่สีฟ้านะครับ บางคนก็ชอบเป็นสีนี้นะ ผมส่วนใหญ่จะตั้งเป็นสีแดงไว้ เพราะว่าสีแดงมันไม่ค่อยแสบตาเวลาใช้งานกลางคืน ตั้งไว้ที่หัวเตียงก็ส่องอะไรใกล้ๆอ่านนู่นอ่านนี่ได้นะครับ หรือว่าวางคว่ำไว้ไม่ให้แสงมันออก นี่ก็เป็นวิธีเซต auxiliary นะครับ แล้วก็จะมีการเข้าเทอร์โบอีกนะครับ กับเป็นการเข้า strobe แล้วก็เป็นการเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนโหมด ramping นะครับ อันนี้สังเกตดูว่าแสงจะเป็น step นะครับ ขึ้นลงเป็นลำดับเนาะแบบนี้นะครับ การเปลี่ยนจาก auxiliary ไม่ใช่ auxiliary เป็นการเปิดปิดนะครับโหมดเปลี่ยนระดับความสว่างเป็น step กับเป็น นะครับเป็นขั้นแบบนี้กับเป็น smooth ramping นะครับ ด้วยการเปิดไฟขึ้นมาแล้วกด 3 คลิกนะครับ from on นะครับ 1 2 3 ไฟจะ blink ขึ้นมาเบาๆ คราวนี้แสงจะเป็น dimmer แล้วนะครับ เป็น smooth ramping แล้ว ไม่ได้เป็น step แบบตะกี้แล้วนะครับ สามารถที่จะสลับนะครับใช้งานได้ตลอดเวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ บางคนไม่ชอบแบบนี้ บางคนชอบเป็น step นะครับ ก็เปิดไฟอยู่กด 3 คลิก 1 2 3 คราวนี้ไฟก็จะกลับมาที่ step แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ 1 2 3 เป็น smooth ramping แล้วเห็นไหม ไม่เป็น step แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีของเขานะครับ คราวนี้มีการเข้าโหมด strobe อีกโหมดพิเศษ ซึ่ง strobe จริงๆ ผมว่าไม่น่าจะมาซ่อนอย่างนี้เลยนะครับ กด 1 2 ครั้งที่ 3 กดค้างนะครับ from off นะครับเห็นไหมผมกดดูทันไหมครับ เอาใหม่นะ from off นะครับ 1 2 ครั้งที่ 3 กด hold นะครับ แล้วมันจะเข้า strobe ซึ่ง strobe ของไฟฉายรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 5 แบบนะครับ แล้วแต่ละแบบจะปรับความถี่ได้ ปรับความสว่างของการกระพริบได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะนะครับ 1 2 3นะอันนี้จะดูเหมือนกับปกติ แต่จริง ๆ มันกำลังกระเพื่อมอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น candle light นะครับ จะเป็นการเลียนแบบการกระเพื่อมของแสงเทียน ปรับความสว่างได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ แสงจะสว่างขึ้นเหมือนแสงเทียนหลาย ๆ เล่มนะครับ หรือว่าเป็นการกดสวิตช์ค้างอีก ก็จะหรี่แสงลงนะครับ ซึ่งแสงของไฟฉายตัวนี้ก็จะมีการกระเพื่อมคล้าย ๆ แสงเทียน เหมือนไฟฉายมันเสียนะครับแต่ไม่ได้เสียหรอกนะนี่เป็นฟังก์ชัน strobe คือมันจะเหมือนกับเทียนที่โดนลมพัดนะครับ ซึ่งก็ถ้ามีโคมเทียนครอบเข้าไปแล้วตั้งไว้เนี่ยจะเหมือนใช้เทียนเลย ambient นะครับ เหมือนแสงเทียนเลยนะครับ การข้ามโหมดนะครับ ก็จะข้ามไปได้ด้วยการกด double click นะครับ ก็ข้ามได้ด้วยการกด double click นะครับ ตอนที่เข้า strobe แล้ว อันนี้เป็น candle light นะครับ เพิ่มลดด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ หลังจากที่เข้า candle แล้วนะครับ กดข้ามโหมดนะครับด้วยการกด double click นะครับ ตอนที่เข้า strobe แล้ว อันนี้จะเป็น bicycle flash นะครับ หรือบางคนเรียกว่าแสงกระสือนะครับ มันจะเป็นการกระเพื่อมเป็นจังหวะชีพจรเหมือนการเต้นของหัวใจนะ ตึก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 นะครับ สังเกตแสงสะท้อนนะครับ สามารถที่จะเพิ่มความสว่างนะครับ ให้มันกระเพื่อมเท่าเดิมแต่ว่าแสงสว่างขึ้น หรือว่าหรี่ความสว่างลงก็ได้นะครับ เห็นไหม แต่เบามากมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าแสงมันกระเพื่อมนะครับ นี่เป็นการกระพริบแบบตึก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 เหมือน pulse นะครับมี bicycle light นะครับ bicycle flash double click อีกนะครับ อันนี้จะเป็น party strobe นะครับ จะเป็นการกระพริบแบบเหมือน EDM นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราการกระพริบให้มันถี่มากๆ จนมองไม่เห็นเหมือนกับกระพริบนะครับ หรือว่าจะหรี่ความสว่างลงให้มันเป็น rate การกระพริบที่ห่างออกไปอีกทำให้แสงมันเวียนหัวมากนะครับ double click อีกนะครับ อันนี้จะเป็น tactical strobe จะกระพริบแสงแรงสุดอย่างเดียว แล้วเป็นจังหวะสม่ำเสมอนะครับ ค่อนข้างที่จะเวียนหัวเลย double click อีกนะครับ อันนี้จะเป็น lightning flash หรือว่า thunderstorm นะครับ จะเป็นโหมดที่เลียนแบบแสงวาบจ้าของฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับ ซึ่งก็จะมีการกระพริบติดดับแรงเบาสลับกันไปแบบไม่เป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอนะครับ เหมือนไฟฉายมันเกิด spark เกิดช็อตนะครับ ถ้าเกิดเราวางไว้ในบางพื้นที่นะครับ มันจะจำลองการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องได้เลยนะครับ เป็นแบบติดบ้างดับบ้างเบาบ้างแรงบ้างทีๆรัวๆเนี่ยนี่เป็นการจำลองนะครับ แล้วโหมด strobe นี้จะจำนะ ถ้าเราปิดไปที่โหมดอะไรนะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้วผมกด 1 2 3 มันจะมาโหมดนั้นเลยจำได้โหมดนั้นนะ1 2 3 เห็นไหมจะเข้า Thunderstorm แล้วแทนที่จะเป็น Tactical Strobe เพราะฉะนั้นโหมดนี้ก็คือถ้าเราเซตนะครับไว้ที่เป็น Tactical Strobe นะครับ เดี๋ยวผมลองดู นี่นะครับ แล้วผมปิดไป คราวนี้ผมอยากจะเรียก Tactical Strobe มา ต้องกดได้ด้วยการกดคลิกคลิกครั้งที่ 3 กดคลิกแล้วโฮนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจำอันนี้อีกนะครับ ก็กด 1 2 3 4 5 นะครับ 1 2 3 4 5 คราวนี้นะครับ ทุกครั้งที่เรา hold switch ลงไปนะครับ จะเป็น tactical strobe แล้วนะครับ เพราะว่าผมให้มันจำอันเนี้ยจำ tactical strobe นะครับ เห็นไหม กด switch ก็ strobe เลยนะครับ ยกเลิกก็คลายแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการเข้าโหมดปกติแล้วนะครับ จริงๆ UI มันซับซ้อนมาก แล้วมีการเข้าเทอร์โบแบบลัดอีกนะ จะมีการกดคลิก แล้วคลิกครั้งที่ 2 กดโฮไว้นะ จะเป็นการเข้าเทอร์โบแบบชั่วคราวนะครับ แบบนี้นะครับ พอปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟจะดับเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการคลิกคลิกนะครับเอาโทษทีนะครับ คลิกคลิกแบบนี้นะครับ ก็เทอร์โบก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น UI อะไรที่แบบ โอ้ยทำออกมาแม่งซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีอะไร แล้วมี Factory Reset อีกนะครับ แล้วมีเปิดปิด Advanced Mode อีก Advanced Mode นะครับ จะมีการสลับระหว่างโหมด Standard Simple Mode กับ Advanced ด้วยการกด 10 คลิกนะครับ สมมุติถ้าไฟฉายอยู่ระดับอยู่ในโหมด Simple แล้วจะไป Advanced นะครับ ซึ่ง Advanced จะมีการปลดล็อก Turbo นะครับ อยู่ด้วยนะครับ ก็กด 10 คลิกนะครับ ครั้งที่ 10 กดค้างนะครับนะลองดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะ blink ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอาไหมเอาไหม เกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการกลับไปโหมดจาก Advanced ไป Simple กด 10 คลิกเฉยๆนะครับ ไม่ต้องกด Hold ค้างครั้งที่ 10 แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ก็แค่นี้ ครับก็จะมีการตัดบางฟังก์ชันบางอย่างแล้วก็ factory reset นะครับอย่างสังเกตดูว่าผมจะเปิด auxiliary เป็นสีฟ้าไว้ ถ้าผมจะกลับไป reset โรงงานเลยแบบตั้งค่าใหม่เลยนะครับ กด 13 คลิกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ factory reset นะเขาบอกว่ากด 13 คลิกนะครับ กดค้างครั้งที่ 13 นะครับ จนไฟมันกระพริบขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะครับ กดค้างไว้จนกว่าจะทำแบบนั้นนะ ลองดูนะ 13 คลิก กดค้างครั้งที่ 13 ค้างไว้เรื่อยๆ จนไฟมันจะติดขึ้นมากระพริบแล้วก็ดับไปแล้วก็ตัดแล้วค่อยปล่อยมือนะครับ ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เนี่ยมันจะติดขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็ดับ คราวนี้ก็ปล่อยมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น factory reset แล้วนะครับ แสงสีฟ้าที่หน้าจอตะกี้ที่ติดสว่างเยอะ มันกลายเป็นค่าโรงงานแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีการตั้งค่าอื่นๆที่วุ่นวายแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเซตซึ่ง Anduril จริงๆ มันยุ่งอะนะ มันเยอะนะครับ ส่วนการกด7คลิกอะไรที่ว่าเนี่ย ผมว่าหลายๆคนคงจะงงนะครับ คิดว่าถ้ายังไงก็ถามมาในข้อความก็ได้ โพสต์คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปดูรีวิวตัวอื่นๆก็ได้ที่เป็น Anduril เหมือนกันนะครับ พวก Mateminco พวก Astrolux อะไรพวกนี้ก็ใช้วิธีเซตคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้เป็น Anduril version 2 นะครับ จะตัด Muggle Mode ที่เป็น 6 คลิกออกไม่มีนะครับ ตัดออกไปเลยจะไปอยู่ 10 คลิกกับ 13 คลิกที่ท้ายแทน ส่วนการเซต Ramping Mode ก็ 3 คลิก from on เหมือนกันนะครับ ไปเป็น smooth dimmer นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่แสงกระจายกว้างดีงานสวยนะครับ มีเวอร์ชัน body สีดำด้วยนะครับ หรือว่าสีเทาเนี่ยแหละจำไม่ได้ผมสั่งมาเป็น body สีทรายนี่ก็เป็น Fireflies นะครับ E12R นะครับ จากFirefly นะครับ ก็เป็นค่ายที่แบบทำไฟฉายออกมาสวยใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวต่อไปเลย ติดๆกันนะครับ HEBI RAIDEN out.